สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดหม่ำงัว แบบบ้านๆ สมัยเก่านั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่อิหยังมากมาย อันนี้เป็นเนื้องัว อันนี้เป็นเนื้องัวฟักป่นใส่กับตับพี่น้อง อันนี้เป็นม้าม ม้ามย่างไฟให้สุกแหน่บ่สุกแหน่ แล้วก็มาฟักมุนๆ คั้น สิคั้นใส่กันพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหม่ำ สุกแหน่บ่สุกแหน่น่ะมาฟักหม่ำ อันนี้ม้ามงัว อันนี้ตับ ตับกับซี้นฟักใส่กัน เครื่องปรุงเฮาก็มีข้าวซาวน้ำ แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็กระเทียม กระเทียมตำแล้ว แล้วก็เกลือ แล้วก็ชูรสล่ะพี่น้อง น้ำตาลรสดียังบ่ใส่ เพราะว่าคั้นแบบง่ายๆ คือสมัยโบราณ บ่ใส่หลายอย่าง ยายมงสิเริ่มปรุงเครื่องแล้วเด้อ อันนี้เป็นข้าวพี่น้อง เนื้องัวนี่บ่ถึงโลดอก รวมทุกอย่าง ข้าวซาวน้ำ ซาวใบโดนแบบแข็ง กระเทียม อันนี้เขาบ่เอิ้นส้มนะพี่น้อง เขาเอิ้นหม่ำ เขาใส่เครื่องใน มีม้าม มีตับนี่เขาเอิ้นหม่ำ ใส่เกลือลงไปซ้อนกัวๆ พี่น้อง เนื้องัวบ่ถึงกิโล เดี๋ยวจั่งซีมใหม่ ใส่ชูรสลงไป
โอ้ย โอ้ย
เริ่มคั้นแล้วพี่น้อง เริ่มคั้นใส่กันเลย เดี๋ยวก็เอาข้าวคั่วใส่ทีหลัง คั้นใส่กระปุกไว้กิน ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้กินพี่น้องประมาณ มื้อกว่าๆได้กินซ่าก็สม น้อยนึง สมคั้นมื้อนี้กินมื้ออื่นก็ได้พี่น้อง แต่ว่าหม่ำงัวอาจสิเป็นซ่าก็สมจักน้อย พี่น้องสิซ้ำๆจักน้อยนึง เพราะว่ามีอันม้ามมีตับ ม้ามก็ย่างไฟ จักน้อย หั่นไปเรื่อยๆพี่น้อง
เฮ็ดแล้วบ่
ฮะ
ตอนก็ยายซื้อมาเก่ายายได้เรียกเงินบ่ ฮะ
แต่งซื้อได้จัง
เออ
คือบ่
เอายายมาซิมเบิ่ง จางจักหน่อยพี่น้อง เอาขัวลงไปเลย
แต่งอุตสาเร่ง
ซ้ำใดขัวยาย เข้าบ่
จักหน่อย
ขัวลงไป หอมข้าวคั่วพี่น้อง ขันง่ายๆกินง่ายๆ ที่สมัยเก่าหั่นแหละพี่น้องบ่เอาหยังใส่หลาย บางคนเขาเจ้าก็สิใส่น้ำตาลใส่รสดี ลงไปนำ แต่ว่ายายมุ่งบ่ใส่ ใส่ชูรสอย่างเดียวก็พอแล้วพี่น้อง หอมข้าวคั่วห่วยๆ พ่อปลาข้าวคั่วใส่อีกบ่
อีกจักหน่อยก็ได้
ใส่ข้าวคั่วอีกหน้อยนึงพี่น้องให้มันหอม หอมหม่ำ คั่นไปเรื่อยๆประมาณจักนาทียาย มันสิเป็น
ไปเรื่อยๆ
คั่นให้เข้ากัน ให้เหนียวเข้ากันพี่น้อง เครื่องในมันกับเนื้อมัน หอมข้าวคั่วห่วยๆ ข้าวคั่วคั่วมาใหม่ๆ พี่น้อง อ้าว เหนียวแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว อ่อนแล้วบัดนี้ เหนียวเข้ากันแล้ว พี่น้องลองเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ เฮ็ดคือยายมงลองเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ คั้นใส่กระปุกพี่น้อง มื้อนี้บ่มีครก บ่มีครกอันใส่งัว คั้นใส่กระปุกไว้ให้กิน พี่น้อง ซ้ำอุ้มทุ่ม เนื้องัว หม่ำงัว สีกล้องอาจจะเป็นขาวๆ แต่ว่าอยู่ในนี้สีซ้ำอุ้มทุ่มพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว หม่ำงัว คั้นให้ได้แซ่บๆ เสร็จแล้วพี่น้อง ให้หมูเสือใส่กระปุกไว้ มื้ออื่น มื้อฮื้อได้กินพี่น้อง เป็นแซ่บพอดี พี่น้อง หม่ำงัว คั้นแคนๆ ใส่กระปุกไว้กิน
นี่ ได้แล้วบ่เงิน
ได้แล้ว
เอาเท่าไหร่
เอา50 บาท
เอาไป 220 เนี่ย
เอาไปซื้อหยัง
ไปซื้อเนี่ยส่งมา
เนี่ยส่งน้ำไหน
เสร็จแล้วพี่น้อง
ซื้อเนี่ยเฮ็ดส่งไม่ได้แนว
หม่ำงัวแซ่บ
นอนพักกันไม่เฮ็ด
ๆ คั่นใส่กระปุกไว้กิน
มื้ออื่นมันสิเฮ็ด
คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้อง
อย่างเดียว
คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่
220
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงแหน่เด้อค่ะ